เอาแล้วนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกับ Zneo Chanel อยู่กันในเกม Ghost of War Ghost of Sparta กันใน part ที่ เจ็ด แล้วนะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนเนี่ย นี่ไง Nexus of Atlantis Nexus เหรอ Nexus นี่เหมือนไพ่ Nexus หรือปะ หมอนแม่งตีกูเลย มานี่ จับหน่อย โอเค จาก part ที่แล้วเป็น part ที่เหนื่อยมาก การ cast เลย drop ลง แต่ part นี้เราจะมาแบบจัดเต็ม จัดเต็ม จัดเต็ม บอกว่าจัดเอา โอ้โห รู้สึก รู้สึกรอไม่กี่นี้ ไฟกระจายทุกตัวเลยครับ มันเป็นอะไรที่เท่มาก อะไรที่เท่มาก เข้าใจไหมพวกเองเออบล็อกได้โว้ย มา มา มาอ้ออ้ออ้อแต่ถ้ามาสองตัวไม่เอานะ อ้อทีละคนได้ไหมอ้อทีละคนอ้อบอกให้ทีละคน มึงเอาไง ต่อย เออ บอกว่าให้ทีละคน ไอ้นี่ก็ยุ่งจัง บอกว่าให้ทีละคน เออ ไป อีกตัวหนึ่งมา เออมึงเอาไงนักหนา บอกให้ทีละคน บอกให้ทีละคน เฮ้ย ไปไหนต่ออ่ะ โอ้น้ำมุกไหลเช็คเช็คน้ำมุกแป๊บ โอเค มันทำไมหินร้าวมันให้ฟันเหรอ ใช่ไหม ให้ฟันเหรอ จริงด้วย What the fuck เมื่อกี้นี้อะไร เมื่อกี้นี้อะไร เมื่อกี้นี้อะไรอ่ะ เกโทสปินเหรอ ฮะ แล้วไงอ่ะ ฟันแล้วได้อะไร อ๋อนี่ไงอันนี้ยังไม่หัก ไอ้เราก็นึกว่าหักแล้ว กดโอไป ดันหินเหรอ ดันหิน ดันหินอันกลางหล่นหมดเลยสามอัน เป็นไปได้ มันเป็นอะไรที่เป็นไปได้นะครับ โลกนี้มีอะไรที่เป็นไปได้เสมอ โอเค ลงไปข้างล่าง ลากแถถูๆไถๆ เกี่ยวจักรแล้รูปปั้น แล้วก็มีกล่องแดง แล้วก็ควรเก็บมันมา แล้วเรามาคิดแผนกันต่อว่าเราควรอัพอะไรนะครับ เราควรจะอัพอันนี้สัก หนึ่งเวลแล้วกันนะครับ จากเวลหนึ่งกลายเป็นเวลสอง อัพแค่อย่างเดียวพอดีไหม หรือว่าเงินเหลือ ใช้อันนึงมาต้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ไม่จำเป็นเลย ไอ้สองอันนี้ไม่จำเป็นเลย แต่ไหนๆก็โอบเหลือแล้ว ไอเทมตอนนี้สำหรับผมอะมันจะเป็นหมดแล้ว ไหนๆก็ได้ของมาแล้ว เราก็อัพมันซะเลย เอาไว้ครึ่งหนึ่งก่อน ขาดอีกตั้ง สามพัน กว่า ไป ลุย ไหน พอมีระบบอะไรมาใหม่ ยังไงวะ ก็เหมือนเดิม โอ้ ใจเย็นดีเฮ้ย เออ ผมว่าเปลี่ยนไปใช้ มีดคู่ เหมือนเดิมดีกว่านะ มา มา สปิน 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 ถีบ ถีบเมลูซ่า เออ ลอยทำไม ชอบลอยนักเหรอ ไอ้พวกนี้ เออ เมลูซ่ามานี่ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วก็โอรัว แหกปาก นั่นแหละ กลายเป็นหินกันซะพวกเอง อือ อย่า อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ สปินหน่อย นั่นแหละ จับมันมา เอาจับไม่ได้ สปินอีกรอบ โอเค โอ้โอ้โอ้อย่าทำ อย่าทำตู อย่าทำตู เข้าใจไหม เข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมฮะ เออ ครบสปิน ครบแล้วสปิน ฟันหน่อย มา ขอแหกปากอีกรอบหนึ่ง แหกปาก เออ สะใจ เออ สะใจ เออ นั่นแหละครับ มา ตาเองแล้ว มา มา มาแหกปากกันซะดีๆเออ ตัวนี้ ไอตัวนี้ เอาไง เอาไง เอาไงฮะ ฮะ มีอะไรสารภาพก่อนตายไหม เอา หาเรื่องเหรอ เออ ไปซะ บ๊ายบายไอ้หนู ขาดตัวอะไร เออ ประตูเปิดสิ หัดทำงานหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกเหมือนเจอของ อ้าว ไม่ใช่เหรอ มโนไปเองเหรอ ไม่เป็นไร ทางนี้ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้ ไม่มีของซ่อนใช่ไหม ไม่มีแน่นะ ไม่มีก็เซฟก่อน โอเค ขอบคุณครับ เปิดประตูเข้าไป เปิดประตูทางเข้า ยังไม่เข้า ขอเก็บ เอ้ย อันนี้ยังไม่ต้องเก็บ เก็บอันนี้อย่างเดียว เลือดจำเป็นสุดตอนนี้ ไอ้ผู้คนแถวนี้แก้วเหรอ ฮะ มานี่ เออ เคยเห็นดาราดังหรือเปล่า ดาราดังเขาจะทำแบบนี้กันทั้งนั้น เออ จับแฟนคลับ เขาเรียกว่าจับกด ยู อือ อืมสะใจสะใจ มากำลังพูดเลยว่ามอนมันจะเกิดแน่นอน เฮ้ยตัวนี้ไม่ได้เจอมานานเลยเนี่ยคิดถึงนะเนี่ย มาเน่ มาเน่ รู้สึกว่าเองกระจอกขึ้นเยอะเลยเนี่ย บล็อกได้โอ้แต่นี่บล็อกไม่ได้ เออ มันมีฟันเฟืองให้เก็บอย่างนี้แสดงว่าต้องเอาไป ไขอะไรสักอย่าง เออฟาดหัว ฟาดหัว มาเน่ อันนี้ก็ปาล์มมีดจังเป็นดาราเหรอเป็นดาราเหรอเออต่อยต่อยแล้วก็เคลี้ยงไปหาเพื่อน มานี่ไม่ต้องปาไม่ต้องปา เคลี้ยงไปหาเพื่อน เออเป็นดารานักใช่ไหมเป็นดารานักใช่ไหม ฉีก เออมา อ้าวอ้าวจะวิ่งแข่งเหรอ มาเน่ ฉีก ฉีกร่างกาย เฮ้ยตรงนู้นอะไรอะ ตรงนู้นอะไรกัน มันคือ ลูกไฟสีฟ้าฟ้า และมันเหมือนจะขาดฟันเฟืองด้วย อ่านึกแล้วเชียวว่าต้องเอาไอ้นี่มาปั่น มันให้ปั่นอันนี้ใช่ไหม แล้ว โอ้ โอ้ แล้วไงอ่ะ ออกมาเติมพลังให้รูปปั้นพวกนี้เหรอ ใช่ปะจาก part ที่แล้วที่มันบอกอะ ต้องการพลังของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล แล้วก็ออกตามหาวันพีซ มุ่งสู่แกนไลน์ เอาเป็นว่าจะไม่นอกเรื่อง ไปเราจะกิ้งไปเรื่อยๆ อ้าวเจอคนอีกแล้วเจอคนอีกแล้วแล้วก็เจอมอนอีกไหมเนี่ยเจอแน่นอนอย่างนี้ เมดูซ่าซะด้วยซ่าหรือเปล่าโอ้มันซ่าจริงมันซ่าจริงอื้อ จุงจุงอ้าวเฮ้ยนี่มันมิโนทอร์ มิโนทอร์ โอ้ holy shit เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมา รู้สึกจอจะดำไม่กี่นี้ จอมันดำโซคู่ อื้อ อื้อมันเจอกันนานเลยนะ อื้อ อื้อความอ่อนไม่ลดลงเลยอ่ะ อื้อ ฟัน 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 เมดูซ่ามาก่อน มานี่ มานี่ นั่นแหละ จะทำให้พวกเองเป็นหิน มาแหกปากเร็ว แหกปาก นั่นแหละ อืม มา มา อืม ไปโง่ฉายส่องเพื่อนตัวเอง ทำไม โอ้ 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 ขอโทษ ขอโทษ มีอะไรเปล่า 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 ไอ้นี่อย่าเพิ่งยุ่ง ไอ้นี่อย่าเพิ่งยุ่ง อย่าเพิ่งยุ่ง โอ้ โอ้ ไอ้นี่ก็ปัดหาง ปัดหางนะใช่ไหม มานี่ มาแหกปากเร็ว มาแหกปากเร็ว อืด แหกปากกันหน่อย ขอเสียงหน่อย นั่นแหละ ขอเสียง ขอเสียง อืม นั่นแหละ แป๊บนึง จอดำอีกอะ <laughs> บล็อกได้ เขาเรียกว่าบล็อกได้ ยาวทีนี้ เสยขึ้น มานี่ เออ เสยอีกทีนึง เออ ตาย แม่รู้สึก มันง่ายขึ้นกว่าเดิม หลายเท่า หลายเท่า ฮัลโหล แฟนคลับใช่ไหม อือ เป็นแฟนคลับต้องหัดแหกปากกัน เออ โอเค ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เซฟก่อน แล้วเขาให้ไปไหนต่อ มันกลับมาที่เดิม อ๋อ ขึ้นบนนี้ได้ ขึ้นบนนี้ได้ใช่ไหม ลงมา เอา จะเดินไปทางขวาก่อนค่อยลง นั่นแหละ ทำไมรอยตรงนี้มันลาวๆอะ ฮะ ทำไมรอยมันออกลาวๆ อื้อ แป๊บนะครับ จอดำ รู้สึก คอมไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงนี้ ขออนุญาตปรับแป๊บหนึ่ง โอเค จอกลับมาละ <laughs> สาย เอช ที เอ็ม แอล ผมไม่ดีนะครับ ลมเข้า ลมเข้า ลมเข้าไหม ลมเข้าไหม เดี๋ยว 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 ลมเข้าไหม <laughs> เดี๋ยว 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 โอ้ย เข้าอย่างแรงด้วย แป๊บ แป๊บ <laughs> โอเค รู้สึกมีอุปสรรคเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับ part นี้ ไปต่อ อันนี้มาให้ลงไปดีๆหรือลงทางเอียง ลงทางนี้ไม่ได้เหรอ ลงไม่ได้ใช่ไหมไปเอียงก็ได้ อะไรวะ ใครก็ได้สักคนหนึ่งช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ช่วยหน่อย ได้โปรดช่วยหน่อย เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแกเอา เอา ทำไมไม่เอากูอะ อย่ามาหาฉันเลย เอาเมื่อกี้นี้ยังขอความช่วยเหลืออยู่เลย ทำไมไม่เอาเรา มันกลัวเราเหรอ ฮะ กลัวเหรอ กลัวนักใช่ไหม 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 แป๊บนึง เดี๋ยวลงไปหาเดี๋ยวลงไปหา
Don't do this. I beg of you. Why? Why have the gods forsaken me?
อ่าไอ้ปลาไปจริงด้วยครับ เราจะปลาแบบ <laughs> มันบอก hell no อือกูอยากปลาทำไม กูอยากปลาทำไม มีอะไรไหม ฮะมีอะไรไหมฮะ เดี๋ยวขออัพก่อนอัพได้ไหมอัพได้อัพได้ มาสารับเองมาต้อง เออมันบอกให้กด R แล้วก็สี่เหลี่ยมค้างได้นะครับ ตายเลย ตายเลย เฮ้ยมีไขควงเอ้ยไม่ใช่ไขควงฟันเฟือง ไปต่อ ไปลุย มีฟันเฟืองอยู่ตรงนู้น เราต้องกลับไปเอา กลับไปเอาอย่างไวเลยครับ เจอแล้ว ฮัลโหล อินมีน กูลงมาแล้วมึงเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ ใจเย็นเด็ ใจเย็นเด็ เมื่อกี้เราอัพมาเพื่ออะไรวะ มันช่วยอะไร อ๋อ มันง้างอย่างนี้ได้ โอเคโอเค กูกระโดดง้างได้ เออดีเว้ยดี มาดิเออเกะกะ เกะกะถอยออกไป เกะกะถอยออกไป อ้าวไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดเหรอหรือว่าให้เปิด ลุย เลือดยังเต็มอยู่ โอเคมีของอะไรซ่อนไหมไม่มีเนาะ ประตูอีกแล้ว เปิดประตูเปิดประตู นั่นแหละ อยู่ไหนแล้วนี่อ้าวประตูที่สอง มันมีกี่ประตูวะ อ้าวเฮ้ย เออเฮ้ย เออได้ใช้สักทีไอ้ท่าเนี้ย มานี่ ปาปาปาแล้วก็สปาร์ตัน สปาร์ตันอืออ้อ อ้อ แต่ท่านี้มันเสียจังหวะนะเนี่ยถ้าคนใช้ไม่เป็นไม่เป็น เออแต่สำหรับข้าใช้เป็นตลอดแหละ โอเคมา มีใครต้องการอีกไหม อืมพ่อจะตีฉิงให้ลูกเองเออมีอีกไหมฮะ มีอีกไหมฮะ มีอีกไหม มีอีกไหม เออชิง ฉาบ ชิง ฉาบ แล้วก็ชิง เออ หอมมันก็ไม่ธรรมดานะครับ หมุนอีกแล้ว หมุนตลอด กินน้ำแป๊บ มีทั้งหมดแค่สองจุดใช่ไหม อย่าหลอกนะ มีประตูอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ลงไปไหนอะ พาไปเก็บของเหรอ โอ้สองกล่องเลยอะ เดี๋ยวขั้นต่อไปใช้ตั้งหมื่นสองแน่ อ่ะอัพก็ได้ไอหอกเนี่ย มันก็จำเป็นอยู่นะ เฮ้ยเราแบบอัพแบ็คโฮเต็มยังอะ อ๋ออัพเต็มแล้ว <laughs> ขี้หลงขี้ลืม โอเค ต่อไป มีของซ่อนอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะโอเคไป พานี้ยังไม่เจอของไอ้พวกนั้นเลยอะที่เป็นลูกตาเป็น ขนนกเฮ้ยลูกตากับขนนกเราเต็มแล้วนี่ เราเหลือไอ้เนี่ย อะไรนะ เขาอะ เขามิโนทอร์อะ ทำไมนี่มันโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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  เล่นงี้เลยเหรอ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นกูชาร์จรอเลย ใจเย็นนะ ไป ไปเร็ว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  อืด ชาร์จอีกรอบอืดทันต้อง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 ทันโอ้โห โคตรเสียวเลยโคตรเสียวเลยอือ เสียวมากเมื่อกี้นี้ กระแสน้ำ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 พัดมาทางนี้อีกแล้ว โอ้ เดี๋ยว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 ตรงนู้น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 มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีนะตัวเธอไม่ดีนะตัวเธอ เกือบโดนอีกอันหนึ่งแล้ว มันดักสองทาง ดักอย่างนี้เลยแหละ ข้ามไปได้ไหม ข้ามไปไม่ได้ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับเกมนี้ <laughs> ไอ้พระเอกเคโทสเรามัน <laughs> ใช้อะไรหายใจในน้ำวะ หายใจได้เป็น ชั่วโมงเลย ได้วันหนึ่งยังไม่ตายเลย โอ้ เฮ้ยตรงนู้นมีรู เดี๋ยวเพิ่งขึ้นดีกว่าอ้าวเป็นรูหลอกดักควาย <laughs> หลอกดักควายชัดๆซึ่งกูเนี่ยแหละควาย ขึ้นไปเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ยน้ำโคตรลึกเลย อยู่ไหนแล้ว ฮัลโหลอิดมีน เออทุบแล้วก็ปาไปหาเพื่อนเอง แบ็คโฮไป มา เฮ้ยมันยังไม่ตายทำไมตัวมันดำขนาดนั้นวะ ฮะโดนย่างเกียมเหรอ โดนย่างเกียมมาเหรอฮะ อืมอืมเฮ้ยเราก็ใช้อย่างนี้ดิเออ ฉลาดหน่อย ทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไร เฮ้ยมันเร็วกว่ากิ้งแล้วเนี่ย เออเรามีท่านี้ตั้งนานแล้วทำไมไม่ใช้นี่ไงเจอแล้วขอเป็นเขา นั่นแหละขาดอันนึงขาดอันนึงขาดอันนึงก็เต็มแล้วเราก็จะครบแล้ว ครบแล้วอย่าเลิกครบแล้วอย่าเลิกเข้าใจไหมเข้าใจไหม ไปต่อ เฮ้ยระวังเลยระวังเลย มาให้ลงไปเหรอ นี่เขาลงท่านี้ลงท่านี้ มีของอะไรไหม ข้างล่างเหมือนมีของเลยอะ มันไม่ให้ลงดำน้ำอะ แสดงว่าไม่มี อะไรเนี่ย โอ้ไอพวกนก บุฟเฟ่นกมานี่ บุฟเฟ่นกชั้นดีแถวนี้ ใครอยากกินนกย่างมั่ง ไอตัวนี้อีกแล้วไอตัวบอลโลก โฮเล่โฮเล่เฮโฮมันจะ warp มันจะ warp ระวังระวัง ระวังมัน warp หนี ระวังมัน warp หนีนะจ๊ะทุกคน อือ อือ มันไม่ warp เหรอ รอบนี้ไม่ warp เหรอ ฮะ ไม่ warp เหรอเบื่อแล้วเหรอ มา บุฟเฟ่ นกชั้นดีชั้นดีอีกตัวหนึ่งมาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้ว อ้าวโอ้โหสองตัวเลยเหรอสองตัวแบบนี้ขอ Black Hole ดีจ้าขอเฮก Black Hole ดีจ้าฮะ Black Hole ดีกว่า จังหวะนี้ อ้าว Black Hole ไป นั่นแหละ นั่นแหละ Black Hole อีกรอบนึง โอเค โอเคมันตายตัวนึงอะเออต่อย สามเหลี่ยม <coughs> แล้วก็ตัวอะไร เอาบอลโลกเองขึ้นไป มาเลย ไอบอลโลก มา อย่าไปบอลโลกนักใช่ไหม สามเหลี่ยมแล้วก็ X สินะ เอาบอลโลกเองขึ้นไป <laughs> เดี๋ยวเรายังไม่ขึ้น ข้างล่างมีของไหมไม่มี มึงหลอกกูมึงหลอกกู เจ็ดพันแล้วครับจังหวะนี้ กลับมาจุดเดิมตอนนี้เรามีพลังแล้วโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุ้นอย่างนี้เลยเหรอ มามาชักกระตุกหน่อย A B C สักกระตุกตุกตุกเออ มาชักกระตุกกันหน่อย นี่ไง แล้ว โอ้สะพาน ตืดตืดชอบซาวแท็กมันมาก โอ้โหได้ข้ามสะพานแล้วครับ เราจะเดินไปอย่างเท่นะฮะ เคโทษ เหนื่อยไหม อ้าวมีจุด save เดี๋ยวพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยใครไม่กดจะตามไปฟันถึงบ้านสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับบ๊ายบายแจ้